วันนี้มาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวกันนะคะ นี่หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะ อันนี้คือตัดได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์เต็มพอดีนะคะ แล้วเราก็ เอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ อินทรีย์วัตถุทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ตามคันแทนานี้เราก็กวาดลงให้หมดนะคะ เราก็จะกวาดลง นี่ให้เขาเป็นอินทรีย์วัตถุต่อไปให้เขาเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้หญ้าที่ขึ้นตามคันแทนา นี่เราก็จะ กวาดลงข้างล่างน้ำ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยให้กับเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวที่ตัดกับข้าวที่ไม่ตัด ข้าวนาหว่าน ตัดจะได้ผล เยอะกว่านะคะ จะได้ผลดีกว่าเยอะกว่านะคะ เพราะว่าการที่เราตัดพวกใบ ที่มันเยอะๆก็จะ ร่วงออกหมดแล้วก็จะเหลือแต่ ตัวนี้ตอข้าวที่ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เขาก็จะนำไปเลี้ยงลำต้นได้สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าไม่มีใบที่เยอะแยะมากมายที่มาแย่งสารอาหารนะคะ เขาก็จะได้เอา นำไปเลี้ยงลำต้นนะคะนำไปเลี้ยงลำต้น ต้นข้าวของเราก็จะสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แล้วก็ต้นข้าวของเราก็จะสวยงามนะคะ อินทรีย์วัตถุต่างๆนี่ค่ะหญ้าที่ตัดนะคะ เราก็จะโกยลงไปไว้ เนี่ยอยู่ข้างล่างหมดนะคะ อันนี้คือเราเอาลงให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะ ให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้คือ ตัวที่ดำเอานะคะ ดำเอานี้เราไม่ต้องตัดนะคะ ทุกคน อันนี้คือดำเอานะคะ อันนี้คือดำ ดำนี้ไม่ต้องตัดนะคะ อันนี้คือดำ ก็จะเขียว นี่จ้ะ กำลังแตกกอนะคะทุกคนเนี่ย กำลังแตกกอ เราอย่าไว้น้ำเยอะนะคะ น้ำให้ประมาณนี้พอนะคะ เราอย่าใส่น้ำไว้เยอะ ถ้าใส่น้ำเยอะ ข้าวจะไม่แตกกอนะคะ เพื่อนๆทุกคน ข้าวมันจะไม่แตกกอ ทีถ้าเราเอาน้ำไว้ขนาดนี้ ข้าวจะแตกกอดีนะคะ อันนั้นก็เตรียมดำนะคะ ทุกคน นั่นก็เตรียมดำ อันนี้ก็คือ ดำแตกกอเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ ให้ดูเปรียบเทียบดำแล้วก็ ดำเอาแล้วก็หว่านเอานะคะ การดำนั้นก็จะใช้ต้นทุนสูงนะคะ แต่หว่านมันก็จะใช้ต้นทุนต่ำนะคะ ทุกคนก็เลยนิยมดำนิยมหว่านนะคะ ไม่นิยมดำเพราะว่า ต้นทุนจะต่ำกว่านะคะ นี่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ